กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกทุกท่าน ครับมาพบมาเจอกัน นะครับเสาร์นี้ กับเป็นคลิปที่สามแล้วนะครับ ที่ จะปล่อยตัวเลขแนวทางให้ เอฟ ซี ได้ติดตามกัน ครับมาในคลิปที่สามของเสาร์วันที่แปดวันอังคารนะครับ จะเป็นแนวทางของ ตัวเลขแนวทางครับของสาวสกลนะครับ สาวสกลนะครับได้มาแล้วนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวแอดวิไลจะเอาให้เบิ่งกันนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับชุดจับคู่ของสาวสกลนั้นหลุดไปนะครับ นี่เป็นงวด ที่ผ่านมานะครับ นี่คืองวดที่ผ่านมานะครับที่เอามาให้เบิ่งกัน เขามาเฉพาะเลขวิ่งนะครับวิ่ง เก้ากับศูนย์ ศูนย์กับเก้านะครับก็คือ เก้าลงล่างนะครับเพราะว่าชุดล่างแตกเก้าหนึ่งนะครับ มาเฉพาะเลขวิ่งนะครับ สาวสกลให้มาหกชุดนะครับก็คือศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ เก้า ห้า เก้า เก้า นะครับชุดบนแตกสอง สี่ หก ชุดล่างแตกเก้าหนึ่ง ก็เลยเป็นเหตุน่าเฉพาะเลขวิ่งนะครับ ชุดจับคู่นะครับจะมีเฉพาะ เก้าห้ากับเก้าเก้าแค่นั้นนะครับกับศูนย์เก้าที่ติดเก่านะครับ นี่คือตัวเลขแนวทางครับของสาวสกลงวดที่ผ่านมา แอดวิไลสรุปให้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายน สรุปแล้วสาวสกลเข้าเฉพาะเลขวิ่งนะครับ อาเลขวิ่งงวดที่ผ่านมาคือแอดวิไลได้สรุปให้เบิ่งนะครับมากันเกือบยี่สิบสำนัก แต่ว่าสุดจับคู่นั้นหลุดนะครับเฉียดชิว นะครับแต่ละสำนักนี่เฉียดชิวกันเลย อ่ะครับงวดนี้อ่ะเรามาติดตามกัน สาวสกลนะครับสิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ อา เอฟ ซี รุ่นสว รุ่นสูงวัยเฮานะครับเตรียมสมุดปากกากันเลย เดี๋ยวแอดวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทางนะครับของสาวสกล นะครับให้ได้ติดตามกัน ครับตัวเลขแนวทางแต่ละสำนักกะมีเขามีหลุด เป็นเรื่องของธรรมดานะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ เป็นเรื่องของธรรมดา ครับเรามาเบิ่งกันนะครับสำหรับเลขวิ่งสาวสกลงวดนี้นะครับ สาวสกลวิ่งมาที่งวดนี้นะครับสาวสกลเพิ่นได้มาที่ อ่าสามกับสองนะครับ อ่าสามกับสอง สาวสกลจับคู่มานะครับได้แปดชุดนะครับงวดนี้แปดชุดนะครับแปดชุดนะครับ อ่าเริ่มจากครับ ชุดแรก เดี๋ยวผมคอยตัวเน้นย้ำกันนะครับ สามศูนย์ สามสอง สองศูนย์ สองหนึ่ง หนึ่งสี่ ศูนย์สาม ศูนย์สอง ชุดสุดท้ายคือสามหนึ่งนะครับ อ่ะถ้าแอดวิไลเบิ่งแล้วนะครับกับเครื่องบ่ต่างกัน นะครับ อ่ะนี่เรียบร้อยนะครับแคปหน้าจอกัน ศูนย์สามสามศูนย์นะครับศูนย์สองสองศูนย์อ่ะกลับตัวให้พร้อมนะครับ เอฟ ซี ถ้าสาเฮาคิดไปแล้วก็แค่ อ่ะหนึ่งสองสาม สี่ห้า เลขแค่หกชุดนะครับเพียงแต่ว่าสามศูนย์ศูนย์สาม กับ สองศูนย์ศูนย์สอง สาวสกลเพิ่นกลับตัวให้พร้อมนะครับก็เลยเพิ่มมาเป็นแปดชุดนะครับ อ่ะครับถ้าเบิ่งกันให้ดี แนวทางสูตรมัดรวมเด้อครับสาวสกลอ่าสูตรมัดรวมบนล่างนะครับ ครับสูตรมัดรวมบนล่าง เดี๋ยวแอดวิไลจะทวนอีกรอบหนึ่งนะครับ วิ่งสามกับสองนะครับแนวทางบนล่างนะครับ มีสามศูนย์ สามสอง สองศูนย์ สองหนึ่ง หนึ่งสี่ ศูนย์สาม ศูนย์สอง สามหนึ่ง เอาง่ายๆเพิ่นกลับตัวให้พร้อมนะครับ เอาครับ มาเบิ่งตัววงกลมของสาวสกลนะครับ ที่วงกลมนะครับก็คือ ศูนย์สาม สามสอง นะครับศูนย์สามกับสามสอง แล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับก็คือสองหนึ่ง เป็นชุดที่สาม ศูนย์สองนี่เป็นตัวร่องนะครับ เอฟ ซี สาวสกลนะครับวงกลมให้สามคู่นะครับคุณพ่อคุณแม่ วงกลมให้สามคู่ เบิ่งให้ดีของเก่านะครับ งวดที่ผ่านมามาเฉพาะเลขวิ่งนะครับมาเฉพาะเลขวิ่ง ครับงวดนี้ วิ่งสามกับสองบนล่างนะครับ สามศูนย์ สามสองแอดวิไลทวนแล้วนะครับสองศูนย์ สองหนึ่ง หนึ่งสี่ ศูนย์สาม ศูนย์สอง สามหนึ่ง สาวสกลวงกลมให้สามคู่นะครับก็คือสามสอง ศูนย์สาม สองหนึ่ง ตัวร่องนะครับ ก็คือศูนย์สอง นะครับเอา มักชอบฝากแชร์ไปนะครับให้กำลังแรงใจสาวสกลนำแอดวิไลกะ ขอกราบขอบบุญขอบคุณสาวสกลนะครับที่ส่งตัวเลข แนวทางมาให้แอดวิไลได้นำเสนอ ฝากตอน เอฟ ซี ทางช่องกันนะครับขอกราบขอบบุญขอบคุณ สาวสกลอีกครั้งหนึ่ง และลืมบ่ได้ก็คือขอกราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทางช่องกันทุกท่านนะครับ ที่ ติดตามกันมาอย่างเหนียวแน่นนะครับเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับก็ต้องเข้าใจ นะครับสองวิไลเป็นสองน้อยๆนะครับแต่ว่าพยายาม เสาะหาตัวเลขแนวทางนะครับจากสำนักเก่าแน่ อาสำนักใหม่แน่มาฝากกันนะครับ ตัวเลขแนวทางก็มีเขามีหลุดเป็นเรื่องของธรรมดานะครับของนักคำนวณเพิ่น ล้วนแล้วแต่เพิ่นก็อยากให้เฮามีโชคมีลาภกันทั้งนั้นนะครับ อาสำหรับคลิปนี้จะจากลากันไปคลิปหน้าเป็นของสำนักใดรอติดตามกัน อยู่ดีมีแห้งสวัสดีครับ